อ่าท่านนี้เม้นมาบอกว่าเวลาใช้งานน้ำจะรั่วหรือเปล่าครับแรงดันน้ำมันแรงนะครับอ่ามาดูกันนะครับวันนี้ว่ามันจะ อ่ารั่วหรือเปล่านะครับนี่นะครับอันนี้ต่อต่อทั้งท้ายปืนแล้วก็ตัวเครื่องนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะ ไม่รั่วนะครับ นี่ น้ำที่หยดนี่คือหยดออกจากปลายปืนนะครับนี่นะ ไม่มีรั่วนะครับเนี่ย เวลาใช้งานเสร็จก็ปิดเครื่องนะครับบีบให้น้ำออกนิดนึงนะครับ เนี่ยฮะแล้วก็ปลดแบบนี้นะครับ นี่ครับ เสร็จละ นี่ ง่ายมากครับนี่ บางคนบอก แล้วมีเม้นหนึ่งบอกว่ามันยุ่งยากนะครับ ไอของเก่าที่เสียบเข้าแล้วหมุนหมุนหมุนนะครับกับไอเนี้ยเสียบเข้าใช้เวลาแค่วินาทีเดียวอันไหนมันยุ่งยากกว่ากันนะครับนี่นะสนใจกดที่ตะกร้าได้เลยนะครับข้อต่อทองเหลืองอเนกประสงค์ครับ